การบ้านวุ่นวายตอนเช้า
เมย์กวางใครก็ได้ช่วยเราหน่อยการบ้านวิทย์ยังทำไม่เสร็จเลยอ่ะ
ปอน นี่มันใกล้เข้าแถวแล้วนะทำไมต้องทำตั้งแต่เมื่อวาน
ก็เมื่อวานเราหลับไปอ่ะเราเล่นเกมเลยลืมทำอ่ะ
แน่เล่นเกมนิดเดียวของปอนแปลว่าสี่ชั่วโมงเลยดิ
เฮ้ยอย่าประจานดิให้เราลอกหน่อยดิ
ปอน ลอกไม่ได้นะมันมันไม่ซื่อสัตย์เลยถ้าครูรู้ปอนจะโดนหนักกว่าเดิมนะ
ใช่ต้องรับผิดชอบงานตัวเองนะปอนทำเองเข้าใจมากกว่า
แต่เราทำไม่ทันจริงๆอ่ะขอแค่ครั้งเดียวได้ไหม
งั้นเอาแบบนี้ไหมมีกับกวางอ่ะช่วยอธิบายพอปอนเข้าใจก็เขียนของตัวเองลงไปจะได้ไม่โกง
อืมวิธีนี้ก็โอเคนะเราว่านี่ ข้อแรกต้องทำแบบนี้อธิบายสั้นๆให้เข้าใจนะ
โอเค ขอบใจมาก
คราวหน้าอย่าผัดอีกล่ะลองทำงานให้เสร็จตามเวลา จะได้ไม่เครียดแบบนี้